ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง อยู่ในบ้านในการทรงสถิตของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สาม ข้อที่สิบหก ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน หนึ่งโครินธ์บทที่สาม ข้อที่สิบหก พี่น้องคะ นี่คือการตระหนักรู้ที่ฉันมี นั่นคือฉันอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเสมอ เมื่อคุณมีการตระหนักรู้นี้ ก็ไม่มีสิ่งใดทำให้คุณยุ่งเหยิงได้ ไม่มีสิ่งใดทำให้คุณสับสนได้ คุณจะเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีเสมอ เพราะว่าในการทรงสถิตของพระองค์ มีความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์ มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ เปิดเผยอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ พี่น้องคะ คริสเตียนบางคนมีความคิดที่ว่า เมื่อพวกเขามาที่คริสตจักรเท่านั้นที่พวกเขาอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า เมื่อพวกเขาจากไป พวกเขาได้ออกจากการทรงสถิตของพระเจ้า บางคนถึงกับอธิษฐานขอให้การทรงสถิตของพระเจ้าลงมา หรือติดตามพวกเขาไปทุกที่ มีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องในคริสเตียน เราไม่ได้เข้าและออกจากการทรงสถิตของพระเจ้า เราอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ตลอดไป การทรงสถิตของพระองค์คือบ้านของเรา เมื่อคุณเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่ง ไม่ว่าที่นั่นจะอยู่ที่ไหน คุณก็เข้าไปพร้อมกับการทรงสถิตของพระเจ้า คุณแบกการทรงสถิตของพระองค์ไป คุณเป็นวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชน เมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้ว พระคริสต์ก็ประทับอยู่ในคุณ ตอนนี้พระองค์ทรงอยู่ในคุณ และคุณก็อยู่ในพระองค์ พี่น้องคะ พระองค์ไม่ได้มาหาคุณเพื่อออกไปอีก หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง พระองค์ก็อยู่ในตัวคุณตลอดไป ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด พระเยซูตรัสว่า เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ พวกท่านรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน เราจะไม่ละทิ้งพวกท่านไว้ให้เป็นลูกกำพร้า เราจะมาหาท่าน พี่น้องคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในคุณในวันนี้และตลอดไป นั่นคือเป็นที่อยู่อาศัยชั่วนิรันดร์ จงตระหนักมากขึ้นว่าคุณเป็นภาชนะที่บรรจุพระเจ้าเอาไว้ และคุณดำเนินชีวิตอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ทุกวัน ในสภาพแวดล้อมของพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ความบริบูรณ์ของพระเจ้าสถิตอยู่ในฉัน เป็นที่อยู่อาศัยชั่วนิรันดร์ ฉันตระหนักว่า ฉันอยู่ที่บ้านในการทรงสถิตของพระเจ้า ฉันเป็นภาชนะที่บรรจุพระเจ้าเอาไว้ และฉันดำเนินชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมของพระเจ้า ช่างเป็นพระพรอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นที่ลำเลียงและพับพา แห่งการทรงสถิตของพระเจ้า ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์